ขอ24ก่อนขอ24ก่อนขอ24ขอ24โอเค ไปครับ อังกฤษ CB อังกฤษ
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนครับ ปกติ 209 บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับฝากวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ID ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับได้
เพจเจนังเกมมิ่งขาย ID M ล้วน ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม RoV Free Fire Mobile Legends PUBG Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนังเกมมิ่งได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
อ่ะโอเคครับผมก็ การมาของกิจกรรม 23 24 HR นั้นจะทำให้คนเติมกิจนี้อย่างถล่มทลายครับทุกคน คนจะเติมกิจกรรมนี้กันอย่างถล่มทลายนะครับไม่เชื่อทุกคนรอดูได้เลย ซึ่งอ่ะ ไปครับเพื่อน ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย โอเคโอ้โหเอาจริงคือกิจกรรมแนวเนี้ยมันเป็นแนวเดิมเนาะถ้าเกิดจะให้คุ้มที่สุดก็คือต้องเน้นสีเหลือง นะครับสีเหลืองได้เยอะก็คือคุ้ม โอ้โห กูได้ทีละหนึ่งโอเค5เหลือง5เหลืองนะครับทั้งเหม็นทั้งเหลืองไอ้สัตว์9เหลือง9เหลือง4เหลือง อ่ะ ชึบ ครบยังวะ อ่ะเดี๋ยวผมเติมให้ครบหมื่นแล้วกันนะเพื่อนนะ อ่ะอันนี้คือผมเติมไป 10,000 บาทรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวเอากันแตกนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาตีบวกโหดๆกันหุยได้กันแตก6ใบเลยเหรอได้กันแตก6ใบเลยเหรอวะ อ่ะโอเคอ่ะผมขออนุญาตรับของแล้วกัน24 HR 23 HR นะครับ22ด้วย22ด้วยซ้ำครับเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมแล้วกันนะครับว่าด้วยมือดุนเนี้ย อ่ะรับของแป๊บนึงเพื่อนมาเปิดเลยดีกว่ามาลีลามาครับ <laughs> กิจใหม่ของเราครับเพื่อน เงินเอ็มไม่ต้องไปนับนะครับผมพูดตรงเลยนะทุกคนไม่ต้องหวังว่ามันจะคุ้มนะเว้ยมันเป็นนักเตะปีเก่าที่เคยมาแจกแล้วนะครับก็แล้วก็นักเตะปีนี้แทบไม่มีตัวแพงอะไรเลยก็ดูกันแบบแห้งๆเหือดๆแล้วกันนะครับทุกคน ดูกันแบบแห้งๆติ่มๆแล้วกันเพราะว่าผมรับประกันได้เลยว่ามันเกลือแน่นอนครับเพื่อนมันเกลือ 100% อ่ะเดี๋ยวผมเปิดแค่ใบบวก5 3ใบนี้แล้วก็ไปลุ้นที่บวก8เลยแล้วกันนะครับเพื่อนโอเคครับไปลุย อ่ะ บวก5อันนี้ก็ไม่มีไฟอ่ะ 6,000 M ไม่เหี้ยหมื่นยังไม่ถึงเลยนะครับแต่ก็อย่างน้อยมันดีมันได้กันแตกใบนี้ไงกิจกรรมเนี้ยมันได้กันแตกอันนี้แล้วซึ่งอันนี้มันกันแตกได้ทุกปีเนาะ BDO BLD อะไรอย่างเงี้ยใครจะตีต้องรีบตีเลยเพราะตอนนี้มันยังไม่โดนคนดันราคาขึ้นไปราคาบวก7อะไรเงี้ยมันยังไม่เกิน2ล้านล้านมันก็จะใช้กันแตกได้ ผมมาที่ใบนี้ก่อนแล้วกัน ใบแรกไปครับเพื่อนของ 10,000 บาทของเรา แววกูมาแล้ว ใบสองไปเลยใบสองไปเลยใบสอง เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อย อาโวเนยี่ อาโมเนยี่ที่แม่งชอบยิงแมนยูกูไอ้สัส อ่ะบวกห้าบวกห้าบวกห้า บวกห้าไปกันต่อบวกห้าไปกันต่อ เฮ้ยบวกห้าถึงแสนเหรอวะพุทการ์ด เฟอร์เรนพุทการ์ดไอ้ฟาดเฟอร์เรนพุทการ์ดพุทการ์ดเอ้ยเบอร์มาตอบพุทการ์ดเหี้ยอะไรล่ะ ชิบหายปีนี้ไม่มีหามั่วให้คนดูเขาด่าแล้วเนี่ย อ่ะทุกคน ผมไม่รู้จะแบบบิวให้แม่งลุ้นตรงไหนเลยอ่ะเข้าใจว่ากิจที่แล้วยังดีกว่ากิจซีซีที่ผมที่แบบเราด่าเกลือผมว่ามันยังดูดีกว่า ผมว่าอันนี้เหี้ยผมว่ากิจนี้เหี้ยกว่ากิจที่แล้วอันนี้ในมุมผมนะ ไปครับเพื่อน ไปดิ ไปครับ อ่ะโอเคจบคลิปแล้ว กูว่าอันเนี้ยจบคลิปแล้วล่ะใช่เหรอ นี่10,000ยังไม่เห็นอะไรเลยนะไอ้พวกกองแช่งกูนี่คือแบบมึงแบบหลันลั่นแล้วนะพวกมึงแม่งหลันล่ำแล้วนะจบแบบเหงาจังตัดยังไง กูจะรั่วอ้าวมึงเอาหน่อยดิเฮ้ย ลั่นลั่นสักใบ23 22 24 HR เนี่ยโอเคโอ้โห23อะ โอ้โหโอ้โหโกไอ้เหี้ย โอ้ โหดูเหล็ก2กล่อง <laughs> สัตว์จะบ้าเลยจะไปปี้กับใครล่ะครับดูเด็ก ดูเหล็กเฉยทุกท่าน ใบทายแล้วอ่ะของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบ ทาย โอเคครับเพื่อน ใบสุดท้ายครับทุกคน ด้วยมือกูเนี่ยแหละ ด้วยมือกู กดที่คำว่าชิ้น ไปครับ ขอ24ก่อนขอ24ก่อนขอ24ขอ24โอเค
ก็ทำกิจทำเกมทำเล็ดมาแบบนี้ไม่แปลกใจหรอกทำไมเกมหน้าส้นตีนนี่ คนถึงเลิกเจ๊งไวไวหน้า
โอ้โหมึงพูดแทนไอ้เหี้ยนี่พูดแทนกูไปหมดเลยมีคนบอก123มาตรฐานแล้ว มาตรฐานเกมมึงต่ำดีเนาะกูต้องทำปกคลิปหลอกอีกแล้ววะไปเติมกันเยอะๆครับไปเติมกันเยอะๆนะครับอ่ะเห็นจอกดหนึ่งหน่อยเพื่อนโด200ดูดนมได้ไหมอ่ะมึงโดมาก่อนเถอะเพื่อนเร็วๆกูหิวทุกท่านครับ <laughs> อันนี้ครับหลายๆคนไม่ต้องงงเนาะว่าการ์ดนี้มาจากไหนนะครับการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่มาจากการเติมกิจได้ top กิจเนาะที่5ของกิจกรรม นะครับเพื่อนมึงคิดดูดิเติมที่5ของเซิร์ฟอะยังได้แค่ใบนี้ยังเหรอวะ แต่ไม่เป็นไร ผมค่อนข้างมั่นใจว่าใบนี้จะเป็นการ์ดที่ดีสำหรับพวกเราขอบคุณทุกท่านที่เอาใจช่วยผมนะครับเพื่อนเรามาคุ้มไปด้วยกันครับเพื่อนๆลูก้าโมดิแพงไหม3ล้าน ถ้าเอาเข้ามาครับเรามาคุ้มไปด้วยกัน จอร์จี้ฮาจี้2ล้านไปแกตีน เฟลิปลาม2ล้านมาเฟลิปลาม แต่มาดินี่4ล้านเอาเข้ามาเดซายี่เอาเข้ามาครับเพื่อนลูซิโอเอาเข้ามาครับเพื่อน ปูโย ปูโยปูโย โอ้ยเหี้ยทำไมมันเริ่มราคา โดมาให้1เท่า โอเค กูถามว่าใบนี้ ไอ้ธนพัฒน์กูเพิ่งพูดใบนี้มันคือการ์ด top กิจเพื่อนเติมที่5ไอ้แกคัดนักเตะเหมือนคัดเด็ก อ่ะมาครับทุกท่านคิโดหลังจากที่เราคัดนักเตะกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เป็นเหี้ยเลย ไปครับ อังกฤษ CB อังกฤษบ๊อบบี้มูเหรอ
มึงจะนั่งหัวลูกชิ้นนานเปล่าอ่ะ
นานเปล่าไอ้เหี้ยไอ้สัส มันคือพลังที่เยอะที่สุดของการ์ด CC +8 แต่อันนี้มันคือการ์ดที่พลังเยอะที่สุดของ127เฮ้ยมันคือการ์ดที่พลังเยอะสุดของปี CC ถือว่าไม่แย่ แต่ราคามันจะต่ำไงเพราะว่ามันเป็นอะไหล่ชั้นดี เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีคนขายหรอกกูบอกเลยตัวนี้ไม่มีคนขายหรอกเห็นปะมันไม่มีคนขายอยู่แล้ว มันราคาถูกไปใครทำฟูอังกฤษกูบอกเลยโคตรโหดปีนี้ลองไปหาดูนะน้องรักของพี่